iServe Music Playground
ทำไมถึงมาตะกรวดนะคะ
ประกวด
ประกวด
ไม่รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป
จริงๆยิ้มมันช่วยในการในการทำให้เสียงมันมีความคมขึ้น
เราอยากจะร่วมในปรากฏการณ์ครั้งนี้ค่ะ
คืออย่างที่บอกเราร้องให้พระเจ้าเนอะ
คุณชอบใช่ไหม
เธอจะรอจะรอจนพระองค์ทรงกลับมา
ดนตรีนมัสการเป็นดนตรีที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก
At least that's what people say. In the middle of the parking lot.
คือไอ้เพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเต้นไม่สนใจอ่ะเพราะว่าเต้นชอบอ่ะ
นักร้องเสียงร้องคืออาวุธ สิ่งที่พระเจ้าให้มาคือเสียงร้องของเรา แล้วคือการสื่อสารที่เราต้องทำให้ได้
จะทรงกลับมา
มันไม่ใช่แค่การแบบมาแข่งกันนะมันคือการที่เรามารับใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อง
เล่น
เต้น
รับใช้
เย้
เจอกันรอบ semi-final